ประมวล เอมเปีย หัวหน้าพรรคเพื่อแผ่นดิน แจกโทรศัพท์มือถือ สนับสนุนการเรียนระบบออนไลน์ พบนักเรียนยากจนจำนวนมาก ไม่มีมือถือเรียนหนังสือ พร้อมเรียกร้องให้เร่งคืนค่าเทอมให้นักเรียน เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม ที่โรงเรียนเทศบาลวัดกำแพง อุดมพิทยาคาร เทศบาลเมืองชลบุรี อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี นายประมวล เอมเปีย หัวหน้าพรรคเพื่อแผ่นดิน นายไพฑูรย์ วชิรวงศ์ภิญโญ กรรมการบริหารพรรคเพื่อแผ่นดิน นายบุญชาติ ธรรมสีทอง ว่าที่ผู้สมัครสสพรรคเพื่อแผ่นดินเขตสองชลบุรี พร้อมด้วยทีมงานพรรคเพื่อแผ่นดิน ได้นำโทรศัพท์มือถือมามอบให้กับนักเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนต้น โรงเรียนเทศบาลวัดกำแพง เนื่องจากขาดแคลนอุปกรณ์การเรียนหนังสือผ่านระบบออนไลน์ สร้างความดีใจให้กับนักเรียนจะได้มีอุปกรณ์การเรียนหนังสือ นอกจากนี้ยังได้มอบเงิน สองหมื่น บาท เป็นค่าอินเทอร์เน็ตให้กับนักเรียน โดยมีนางสาวระวีวรรณสุขอุดม ผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลวัดกำแพงเป็นผู้รับมอบ นอกจากนี้ยังได้นำถุงยังชีพและต้นฟ้าทลายโจรมามอบให้กับครูนักเรียนและผู้ปกครองนำไปปลูก เพื่อรับประทานป้องกันการแพร่ระบาดไวรัสโควิด สิบเก้า รวมทั้งนำถุงยังชีพและแพมเพิร์สช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียงในชุมชนวัดอรัญญิกาวาสหรือวัดป่าอำเภอเมืองชลบุรีอีกด้วย นางสาวระวีวรรณสุขอุดม ผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลวัดกำแพงกล่าวว่า ยอมรับว่าเด็กนักเรียนยังขาดแคลนในเรื่องโทรศัพท์มือถือทำให้ไม่ได้เรียนหนังสือมานานสองเดือนเศษแล้วหลายคน โดยเฉพาะระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จะต้องมีผลการเรียน เมื่อไม่ได้เรียนทำให้ไม่สามารถวัดผลการเรียนได้ ต่อมาได้รับการประสานงานจากนายบุญชาติธรรมศรีทอง ว่าที่ผู้สมัครสสพรรคเพื่อแผ่นดิน ว่าจะช่วยเหลือนำโทรศัพท์มือถือมามอบให้ เพื่อให้นักเรียนได้มีโอกาสเรียนหนังสือผ่านออนไลน์ ถือว่าเป็นโอกาสดีที่เด็กได้มีโอกาสเรียนหนังสือ
วันนี้เราจะแก้ปัญหานักเรียนในระดับมัธยมศึกษาก่อนนะคะ เพราะว่ามัธยมศึกษาเนี่ยเราเป็นหลักสูตรที่เราต้องตัดสินรายวิชาเป็นรายภาคนะคะ
ครับ
ก็คือเป็นหลักสูตรเอ่อเป็นคิดเป็นภาคเรียนนะคะ ก็เลยแก้ปัญหาที่มัธยมก่อนตรงที่ส่วนที่ขาดแคลนจริงๆที่ไม่ได้เข้าเรียนเลยเพราะไม่มีอุปกรณ์การเรียนค่ะ
ครับ
ค่ะซึ่งซึ่งตอนนี้เราได้แก้ปัญหาไปส่วนหนึ่งคือส่วนที่ของสัญญาณอินเทอร์เน็ตซึ่งราคามันไม่แพงมากเราก็พยายามหาผู้บริจาคแล้วก็เอ่อสนับสนุนไปแล้ว แต่ทีนี้เรื่องของอุปกรณ์การเรียนเนี่ย เอ่อราคามันค่อนข้างแพงนะคะ ก็เลยพอดีได้ได้ลูกศิษย์นะคะศิษย์เก่าเรานะคะ
ครับ
เอ่อได้ได้ได้ติดต่อกับทางพรรคแล้วก็ได้มามอบนะคะ ติดต่อกับคุณครูว่าบอกผอครับ ผมจะหาโทรศัพท์มาให้นะคะก็
นายประมวล เอมเปีย หัวหน้าพรรคเพื่อแผ่นดินกล่าวว่า การเรียนในระบบออนไลน์ได้สร้างปัญหาให้กับพ่อแม่และผู้ปกครองอย่างมากมาย บางคนต้องไปกู้หนี้ยืมสินมาซื้อคอมพิวเตอร์ โทรศัพท์มือถือเพื่อเรียนออนไลน์ ที่สำคัญหากพ่อแม่ผู้ปกครองยากจน ก็จะไม่มีเงินไปซื้อโทรศัพท์มือถือหรือเครื่องคอมพิวเตอร์ ส่งผลให้ลูกหลานไม่ได้เรียนหนังสือ ประกอบกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ส่งผลให้พ่อแม่ผู้ปกครองไม่มีรายได้จากการทำมาหากิน จึงได้ตัดสินใจซื้อโทรศัพท์มือถือมาแจกให้กับนักเรียนที่ยากจน เพื่อช่วยเหลือทางด้านการศึกษาเบื้องต้นไปพลางๆก่อน โดยหวังว่าจะสร้างโอกาสทางการศึกษาให้กับเด็กนักเรียนที่ยากจน
ก็ วันนี้ก็มาแจกโทรศัพท์ให้กับเด็กที่ ผู้ปกครองเขาไม่มีเงินที่จะซื้อโทรศัพท์ที่จะเรียนออนไลน์นะ ซึ่งบอกตรงๆว่า ปัญหาเรียนออนไลน์เนี่ยประสบปัญหามามามากเลยแล้วก็พูดหลายครั้งแล้วผมพูดเนี่ยนะ แล้วก็โรงเรียนเนี่ยไม่ยอมเปลี่ยนพฤติกรรมนะพูดตรงๆต้องไม่ยอมเปลี่ยนพฤติกรรม พูดแล้วซ้ำซากกันหลายโรงเรียนเนี่ย ค่าเทอมก็เก็บเต็มที่นะค่าเทอมค่าธรรมเนียมค่าอะไรอ่ะ เรียนออนไลน์ก็ต้องมีอุปกรณ์นะพ่อแม่ก็ไปกู้หนี้ยืมสินบางคนนะพอมีโอกาสกู้หนี้ยืมสินได้ก็ ไปซื้อทั้งคอมพิวเตอร์ซื้อทั้งมือถือเพราะเวลาจะเรียนออนไลน์ก็ต้องใช้ทั้งเพจโรงเรียนใช้ทั้ง Google อะไรวุ่นไปหมดเลย ไอ้ผู้ปกครองจะไปทำงานก็ไม่ได้เพราะว่าบางทีเด็กเวลาเรียนออนไลน์แล้ว ก็เล่นคอมพิวเตอร์เล่นโทรศัพท์ไม่ฟังอะไรมันไม่ได้ผลนะผมบอกว่าผมก็บอกว่าทำไมไม่ทำใบงานคือใบทำการบ้านเนี่ย ทุกวันจันทร์ให้ อาทิตย์หนึ่งอ่ะให้ผู้ปกครองไปรับแล้วก็ให้เด็กมา มาทำการบ้านแล้วก็ไปส่งวันจันทร์หน้าก็เอามาต่ออีกอย่างเงี้ยนะมันก็ ไม่ต้องสร้างความลำบากให้กับผู้ปกครองเลย
นายประมวลยังกล่าวอีกว่าในส่วนของรัฐบาลเกี่ยวกับการตัดสินใจลดค่าเล่าเรียนนั้น อยากให้รัฐบาลเร่งดำเนินการไม่ว่าโรงเรียนภาครัฐหรือเอกชน ในเมื่อนักเรียนชำระค่าเล่าเรียนในภาคเรียนที่หนึ่งไปแล้ว ควรเร่งดำเนินการคืนโดยเร็ว เพราะเงินจำนวนดังกล่าวอาจจะมีความสำคัญกับพ่อแม่หรือผู้ปกครองที่ไปกู้หนี้ยืมสินมา จะได้เอาไปใช้คืนบางส่วน เพื่อแบ่งเบาภาระหนี้สิน ที่สำคัญอยากให้รัฐบาลเร่งดำเนินการโดยเร็วด้วยเช่นกัน
ไอ้เงินที่จะคืนมารัฐบาลบอกให้ลดอ่ะคือเทอมแรกมันเก็บก็ไปหมดแล้วทำยังไงจะให้โรงเรียนคืนให้เร็วเลยแต่เวลาจะเก็บค่าเทอมมาทวงแล้วทวงอีกทวงแล้วเดี๋ยวคนไม่มีก็ไปกู้หนี้ยืมสินมา แต่ตอนนี้เก็บไปแล้วรัฐบาลบอกให้คืนครึ่งหนึ่งก็ต้องคืนหรือว่าวิธีดีที่สุดนะ รัฐบาลจ่ายให้เขาก่อนเลยโอนให้ ทุกครอบครัวไปก่อนที่มีลูกกี่คนก็โอนไปก่อนแล้วก็ให้โรงเรียนเนี่ยชำระคืนกับรัฐบาลไปมันจะได้เร็ว แต่รัฐบาลก็ทำอะไรก็อืดอาดพูดวันนี้อีกสามเดือนไม่รู้จะปฏิบัติหรือเปล่ายังไม่รู้เลยเพราะฉะนั้นวิธีการให้ดีที่สุดเอาไหมล่ะว่ารัฐบาลบอกกู้เงินมาแล้วตอนนี้ก็กู้อีกอ่ะ ส่งเลยว่าครอบครัวไหนที่มีเด็กเรียนกี่คนก็ส่งคืนเขาส่งคืนส่งคืนไปแล้วคุณก็ไปเรียกเก็บจากโรงเรียนมา แล้วโรงเรียนพอจะจ่ายคืนเนี่ยถามโอ้โหทั้งระบบส่งคืนส่งอะไร มันไม่ทันแล้วครับ